ไม่ได้รักกันเท่าไหร่นะ แต่ว่านางแบงค์มักสิมานอนที่นอนน้องนี่แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ เขาอยู่ด้วยกันได้นะ นี่ มันเป็นที่นอนของเจ้าแม็กมัน แต่ว่านางแบงค์เนี่ย นางแบงค์นี่จะมานอน บ่ฮักกันเด้ แต่ว่านอนนำกันได้เด้ อยู่นำกันได้เด้ เอื้อยนอนอยู่เทิงตุ๊กตา น้องนอนอยู่หั่น นอนนำกันได้เบิดคืนได้นี่ <laughs> โซฟาตอนนี้ แมวยึดไปละ <laughs> แม็กครับ แม็กสิเออน่ะแกงางวันๆพุ่นน่ะนางแบ่งพุ่นน่ะเพิ่นเบิ่งน้อง เห็นดิ เฮ้ยเป็นยังไงล่ะแบงค์อยู่กับน้องน่ะฮะ แม็กครับหืม เป็นยังไงล่ะเจ้าแม็กเพิ่นน่ะเด้เด้ ขี้อิจฉา หมาขี้อิจฉา นางแบงนั่นก็บ่ยอม <laughs> อากาศหนาวสงสารก็เลยให้นอนในบ้าน ที่นอนประจำ ที่นอนประจำของหมาและแมว เป็นที่นอนประจำของเจ้าแม็ก นางแบงก็นอนด้วย ดูนางทูเดย์นอนอยู่ในครัวผู้เดียว สงสารก็เลยให้มานอนในบ้าน นางอันนี้ย่านบั้งกะโพก คันเพิ่นจุดบั้งกะโพกจุดพลุได้นี่สิตายเขาละแล่นดิ้นล้มดิ้นตาย นางนี้นอนอยู่นี่ผู้เดียว ปกติแล้วนางสิบ่เข้าบ้านเด้ บัดนี้ตามน้อง ตามเจ้าแม็กมา ก็เลยติดนิสัยก็เลยเข้ามานอนในบ้าน ยายรัตก็บ่รู้สิเฮ็ดแนวใดสงสารก็เลยให้นอน แง้มประตู แง้มประตูครัวไว้ให้นิดนึงให้เพิ่นได้เพิ่นได้เข้าได้ออก สงสารเด็กๆไปละได้ยินเสียงรถพุ่น ได้ยินเสียงรถแล่นพูดอ่ะ พุ่นไปละ ไอ้เจ้าแบงก็หัวฟู <laughs> ตกใจเหรอแบงค์คะ หรออีนางแบงค์ของแม่เนี่ยมันตกใจเหรอลูก ไม่ต้องตกใจนะ มาแล้วนุ่นเห่าเราก็มาแล้วนุ่นวิ่งเข้ามาแล้วเอามามากดแบทแม็กซี่ แม็ก แม็ก แบท กดแบทเห็นดิ สั่งการให้เพิ่นขึ้นเพิ่นกระโดดเลยเด้เพิ่นเป็นเจ้าของ ใช่ไหมหนูเป็นเจ้าของใช่ไหมลูก หนูเป็นเด็กดีไหมแหม อยู่กับบอยไหม หนูเห่าใครลูกเด้ <laughs> อยู่นำกันได้เสย <laughs> ขำๆเนาะ อย่ารำคาญยายรัตน์เด้อขำๆเด้เด้เข้ามาละเข้ามาละ แอะแอะแม็กกี้ครับ แบงแบงแบงอะไรแบงแบงแบงอะไรแบงแบงแบงอะไรแบงแบงแบง <laughs>